สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน
เมื่อนี้สองสาวสิมาอาบน้ำเลยทุกคนเพราะว่าหลังจากซาปลาแล้วเลยขี้ตมเต็มเบิดพี่น้องแถวหน้าแถวตานี่สิลงอาบน้ำหนองบัว
แม่น
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของสาวลาวเด้อพี่น้อง <laughs> ไปทุกคนไปลงไปอาบน้ำบัดนี้
ไป
บ่ต้องปิดไป
ทางทาง ทางทางจะนานไป ได้ดอกบัว
เจอได้ดอกบัวแล้ว เก็บรุด
คือมัน ถูกความยาว
นี่พี่น้องอันนี้เป็นดอกบัวน้องสลิน
แม่น
ทางพังไทยเนี่ยพี่น้องเขาจะสิเอาไปเก็บแกงสายบัวทุกคน นี่
แต่แกงเป็น
หืม หลายหลายเด้อพี่น้อง แกงสายบัว เดี๋ยวเราสิมาหุกสบู่เนาะบัด อืมอ่ะอันนี้เป็นสบู่น้องม่วงเด้อซะยิง
อืม เรื่องมากหลายเลย
<laughs> มักหลาย มักหลายเด้ออ้ายมักหลายเด้อ สบายเนี่ยพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาก็แบบว่าบ่ได้อัน บ่ได้สุขบ่ได้หยังแบบตูนตามเลยพี่น้อง <laughs> น้ำนอง บ่ฮู้ว่าบ้าน เอฟ ซี ยังอาบอยู่บ่เนาะน้ำนอง
หุกล้างให้ข่อยในข้อสอบก็ได้
นะ ใช้สบู่อันนั้นนะ
นี่
เออขอสิอันพอกหน้าไว้เขาเจ้าว่าให้พอกหน้าไว้จัก
บ่
หนึ่งนาที อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวเด้อพี่น้องเพราะว่าเซาลินเนี่ยเวลาหุกใส่หน้าน่ะมึนตาได้ทุกคนแล้ว <laughs>
ได้ได้ อือฮึไปกินแสบตาแท้
ใครบอกแล้วว่าความสามารถเฉพาะตัวกัน เดี๋ยวสิถูหลังให้เจ้าหญิงเนาะพี่น้อง
เอาพูดใส่กันนะ ช่วยก่อนเนี่ย
<laughs> แนวถูก็จักหน่อยก็เป็นยองมะพร้าวคืออั่นเซาเกตซะเซาเกตแล้วเอายองมะพร้าวเฮ็ดแนวถูหลัง
มันจะมาเปลืองเรา
อืม
ถ้ายิงเนี่ยเฮ็ดบ่ได้สิเอาสบู่ใส่หน้าเลย แต่ตาแล้วบ่รับคือสลินน่ะ
<laughs> ต้องรับโลดบ่
แม่น อ่ะ
เอาบ่โลดถูได้อยู่
บ่ได้เฮ้ย <laughs> มันหนังควายได้
อืม
อืมมีแฮงเด้ อืมคักอีหลี โอ้โอ้ย
ไปได้ไหม
ลืม
ประหยัดแบตแหน่กว่า นี่พี่น้อง เปลี่ยนกันหุบกัน หลังให้กันแล้วก็หุบขาหุบแขน
สบู่ยัง
อันนี้สบู่น้ำนมข้าว แนวหุบ
หุบเจ้า หุบเชลิน ชินเฟอร์
ฮะ ฮะ <laughs> ยัง
บ่มีหยัง
เดี๋ยวก่อนสิเฮ็ดหมากบุ้งให้เจ้าเบิ่ง นี่พี่น้อง ตัวลิ้นเนี่ยแต่ยังน้อยอะมักลิ้นมักลิ้นโอ๊ยสิมัดคักๆก่อน มักเฮ็ดหมากบุ้งแต่ยังน้อย บัดนี้เฒ่าแล้วก็ยังอยากเฮ็ดอยู่พี่น้อง อืม บ่มีหลุดบัดนี้ จั่งใดก็บ่หลุด สิยิงเฮ็ดเป็นอยู่สิยิงเจ้าเคยเฮ็ดอยู่แต่ยังน้อย ถามไผก็เคยเด้พี่น้องเพราะว่า ตั้งแต่กี้นะ มักเฮ็ดหมากบุ้งแล้วก็เฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องลอยลงเลิกพู้นแล้วแล้วก็ขี่หมากบุ้ง
แม่ยุบหวย
ระวังหงายหลังเด้อ บ่ไหวจะยิงจะยิงเป็นกลัว ปานว่าอึ่งพี่น้อง นี่คืออึ่ง เออคืออะไรจะยิง
เดี๋ยวจะถามกันเลย
ปักไปลาบ
จะจุกดากก่อน
อ่ะพี่น้องอาบแล้วแล้วพี่น้องอื้อเย็นเย็นทุกคนอาบน้ำซาในหนองบัวนี่
แม่น
อาบน้ำซาบัว เย็นคักพี่น้องอ่ะพี่น้องสิได้โคโตลาเลยเด้อบัดนี้เพราะว่า เริ่มสิหนาวแล้วพี่น้องอาบดนแล้วถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย